ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยจะตก แล้วน้ำคลองนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะเป็นน้ำคำแบบดำๆ คนจีนที่นี่เขาจะขยันกัน ถ้ามีพื้นที่ เล็กนิดหน่อยตามนี้เขาจะปลูกต้นมะพร้าว ปลูกนั่นปลูกนี่กัน ดีกว่านั่งเฉยๆ เป็นการออกกำลังกาย เขาจะปลูกต้นมะพร้าวแซมข้างคลอง เขาก็อยู่ตามหมู่บ้านจัดสรรนี่แหละ แต่เวลาว่างๆ เขาก็จะแบบว่า จะมาปลูกต้นกล้วย พวกต้นมะพร้าว ปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกผัก บรรยากาศ เพราะว่าเมื่อวานนี้คือเลือกตั้งวันนี้คนจะไม่ค่อยออกไปนอกบ้าน เพราะว่าคนที่นี่เขาจะกลัวแบบวุ่นวายไง เพราะว่าเมื่อคืนนี้นับคะแนนแล้วเขาตอนเช้ามาเขาจะกลัวกันไม่กล้าออกไปตลาดกัน กลัวแบบวุ่นวายหรือแบบว่า บางคนไม่พอใจเนาะ คนที่เลือก มันไม่ได้รับเลือกตั้งอะไรก็แบบ เขาก็จะวันนี้จะไม่ค่อยจะออกมานอกบ้านกัน ก็ต้องรอพรุ่งนี้เขาถึงจะเริ่มออกมานอกบ้านกัน เพราะว่า คนที่นี่เขาจะแบบว่าอะไรนี่อะไรเขาก็จะกลัวกันเขาก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านกันเยอะ ไม่ค่อยจะออกมากัน แบบรถแบบ วันนี้ก็จะเป็นแบบเงียบๆหน่อย คนไม่ค่อยจะพลุกพล่าน ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ สนามหญ้า สนามหญ้าแล้วก็จะเป็นแบบว่า มีศาลจีนอันนึง คนก็ตามหมู่บ้าน ตามถนนหมู่บ้านนี่ก็เจริญเหมือนเมืองไทยเรา ก็มีลาดยางปะตอยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ความเจริญก็สูสีเหมือนเมืองไทยเรานั่นแหละ แบบว่าอะไรถนนหนทางเขาก็จะ ทำแบบดีเลย ตามหมู่บ้านตามอะไรอย่างเงี้ย ก็จะปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ เจ๊ก็จะคอยถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับมาเลเซียนี่แหละค่ะ เพราะว่าอยู่ที่มาเลเซีย